ซื้อลักษณะนั้นนะคะหรือถ้าใครมีเวลาจะโขลกไว้ก็ได้ค่ะทีนี้เราเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ ก็เริ่มจากเอาแป้งนะคะแป้งสาลีแล้วก็แป้งมันสองอย่างผสมกัน
ค่ะนะคะ สองอย่าง มาคลุกรวมกันเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะคลุกรวมกันนะคะใส่แล้วก็เอาปลามาคลุกนะคะ
ค่ะแป้งทั้งสองชนิดนะคะคลุกรวมผสมกันซะก่อนนะคะให้เข้ากันนะคะอาจจะถ้ามีที่ร่อนแป้งเราก็จะร่อนได้แต่ถ้าไม่มีนะคะเราก็ใช้มือคนให้หลายๆรอบหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำเนื้อปลานะคะใส่ลงไป
ช่วงนี้เราก็ติดเตาตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันนะคะตั้งให้ร้อน
เวลาคลุกปลานี่ก็คลุกลักษณะไหนดีคะอย่าคลุกให้มันหนามาก
คือใช่ค่ะคือลักษณะคือให้แป้งติดทั่วแล้วเราถ้าเกิดเราใช้ปริมาณมากเนี่ยเราอาจจะใช้ตะแกรงร่อนอีกทีนะคะให้แป้ง
ค่ะถ้าปริมาณมากเราทำมากๆนี่เราก็ต้องแบ่งคลุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บางทีเผื่อที่เราทำเผื่อจะต้องไปจัดเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะโดยปกติแล้วถ้าเราจะจัดเลี้ยงนี่นะคะเราก็จะใช้น้ำหนักปลาสักที่เป็นเนื้อแล้วนี่นะคะประมาณสัก50
ค่ะ
กรัมนะคะ
ค่ะ
เนื้อสดๆอย่างนี้ค่ะ50 กรัมต่อ ผู้รับประทาน1คนนะคะทีนี้ถ้าเราคลุกแป้งติดหนาเกินไปก็ไม่ดีนะคะครูว่านะดูไม่น่ารับประทาน
คือแล้วถ้า ค่ะ อันนี้เราทำน้อยเราอาจจะเคาะก็ได้นะคะ
ค่ะ ให้แป้งติดบางๆอย่าให้หนามาก
ค่ะ
ถ้าเราทำมากๆเราก็ใช้ที่ร่อนแป้งร่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะหรือเราปัดออกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
คือถ้าแป้งมากเกินเวลาทอดแป้งก็จะไปกองอยู่ก้นกระทะมากนะคะก็จะทำให้ไหม้ที่ก้นนะคะก้นกระทะค่ะ
ค่ะ ค่ะ การที่แป้งจะติดเนื้อปลามากหรือน้อยนี่ขึ้นอยู่กับลักษณะของเนื้อปลาด้วยใช่ไหมคะเพราะบางทีปลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราล้างแล้วเราก็แล่ใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยถ้าใหม่ๆอยู่เนี่ยยังมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะเวลาที่คลุกไปนะคะแป้งก็จะจับกันเป็นก้อนๆเยอะเกินไปนะคะมันเวลาที่เอามาทอดแล้วมาคลุกแล้วนะคะแป้งจะหนาเวลาที่ทานก็จะไม่อร่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะก็ถ้าเราซื้อมาแล้วแล่แล้วล้างเราก็ต้องผึ่งให้สะเด็ดก่อนนะคะ
ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อน นะคะพักไว้สักพักหนึ่งก็ได้นะคะให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ
ช่วงนี้ก็รอน้ำมันร้อนนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ รอน้ำมันร้อนแล้วก็เตรียมคลุกปลาอย่างที่บอกเอาไว้นะคะให้พอให้แป้งเกาะบางๆก็พอนะคะทีนี้ถ้าเราไม่ทอดโทษนะคะเราไม่ชุบแป้งเนี่ยเวลาที่ทอดเนื้อปลาบางทีจะไม่สวยนะคะ
ติดกันเป็นแพเลยนะคะ
ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะจะเป็นก้อนๆมั่งอะไรมั่ง
แล้วจะ ค่ะแล้วก็ติดกระทะด้วยนะคะจากที่เคยลองทำนะคะ
แล้วก็ คลุกมากไปก็ไม่ดีนะคะเวลาที่เรามาผัดกับเครื่องปรุงต่างๆนี้นะคะเนื้อแป้งก็จะอืดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องคลุกบางๆค่ะนะคะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ร้อนให้น้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะครูมาปัดออกครูมีความเสือแป้งมันเยอะ ต้องปัดออกอีกนิดหนึ่ง นี่ค่ะแล้วเนื้อปลาก็จะแห้งนอกจากปลาอย่างที่บอกไว้คือนี่เป็นเนื้อปลาสีกุลใช่ไหมคะเขาก็จะมีเป็นชิ้นๆเลยแล่ไว้เลยก็สะดวกดีเพราะว่าไม่มีก้างด้วยเนาะก้างเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ จะทานง่ายนะคะสะดวกไม่ต้องอย่างเด็กๆทานนี่ก็จะเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องก้างนะคะอย่างนี้เขาจะไม่มีก้างติดเลยนะคะ
ค่ะ ก้างเขาก็จะออก ค่ะ ค่ะเขาจะแล่ก้างทิ้งด้วยใช่ไหมก้างมันจะอยู่แถวท้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นปลาอย่างอื่นนะคะที่เราเคยทำกันนะคะเราก็จะใช้ทั้งปลาทับทิมเราก็เคยใช้นะคะ
ค่ะ
ปลาทับทิมก็เนื้อก็มาทำแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะแล่เนื้อปลาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นฉลับใหญ่ๆก็ได้
ชิ้น ชิ้นเต๋าก็ได้หรือว่า ค่ะหรือไม่ก็แฉลบหรือว่าเต๋าก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็อาจจะทอดก้างปลาทั้งตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาแต่งจานอีกทีหนึ่งเวลาที่เราจัดจานใช่ไหมคะเราก็จะเอาปลาทั้งตัวที่เราทอดแล้วนะคะวางแล้วก็เอาเนื้อปลาแต่ละชิ้นนะคะที่เราทอดเป็นชิ้นๆนะคะวางขึ้นไปข้างบนก็เสิร์ฟเป็นลักษณะทั้งตัวเลยนะคะมีครบแต่อย่างนี้เราเป็นชิ้นๆนะคะก็จะสะดวกในการรับประทานแต่ว่าเวลาที่นำมาจัดเลี้ยงรับรองหรือว่านำมาจัดให้แขกรับประทานอาจจะไม่สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเราจัดงานแบบไหนก็เลือกชนิดปลานะคะ
ค่ะหรือใช้เนื้อปลากระพงก็ได้นะคะปลากระพงขาวเราก็เคยใช้
ว่าจะ ค่ะ
แล้วมีใช้ปลานิลนะคะ
ปลานิลก็ได้กระพงแดงก็ได้นะคะ
ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนหรือยังเอ่ย
ลองดูนะคะ
ค่ะ
เริ่มร้อนแล้วค่ะ ลองใส่ดูนะคะ
ต้องทอดค่ะต้องทอดน้ำมันร้อนเลยนะคะในการทอดปลานะคะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะทอดปลาก็เหมือนกันนะคะพอเราใส่ไปนะคะต้องให้น้ำมันท่วมๆนะคะเวลาทอดของนี่ถ้าน้ำมันน้อยเกินนะคะ น้ำมันไม่ท่วมเนี่ยก็ไม่สวยด้วยนะคะเวลาทอดบางครั้งจะไหม้ที่ก้นใช่ไหมคะเนื้อปลาก็ไม่ลอยขึ้นมานะคะต้องทอดให้น้ำมันลอยค่ะใช่
ค่ะ อันนี้ก็จะลอยนะคะ
ทีนี้ถ้า บางคนที่ชอบรับประทานเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะก็อาจจะทอดพอผิวข้างนอกกรอบเหลืองก็พอนะคะแต่บางคนที่ชอบแบบกรอบมากๆเนี่ยอาจจะต้องทอดให้แห้งนิดหนึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมชอบทานปลาลักษณะไหนนะคะถ้าใครที่ชอบทานกรอบนอกนุ่มในก็ทอดพออย่างที่ครูบอกไว้ข้างนอกเหลืองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ไม่ต้องทอดจนแห้งแล้วก็พอคลุกเสร็จแล้วก็ต้องรีบรับประทานเพราะว่า มันจะแฉะแล้วอาจจะไม่กรอบแต่ถ้าใครที่ชอบกรอบแล้วก็ชอบแห้งๆนะคะอาจจะทอดจนเนื้อปลาเนี่ยแห้งหน่อยแล้วก็
มันจะแฉะค่ะ ค่ะ
น้ำที่คลุกนี่ก็ต้องเคี่ยวให้ข้นนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้นะคะตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ยังกรอบอยู่นะคะนี่แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมนะคะวิธีการทำเนี่ยเราสามารถที่จะ ดัดแปลงหรือว่าปรับปรุงตามที่เราชอบได้นะคะ อันนี้ค่ะปลาก็จะเป็นชิ้นๆนะคะก็จะสวยถ้าเราไม่ชุบแป้งนะคะ ก็จะทอดยากค่ะเนื้อปลาก็ จะดูไม่สวยนะคะจะดูเละๆด้วยนะคะ แล้วก็จะหลุดๆค่ะบางครั้งเนื้อจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ค่ะทอดก็ต้องใช้ไฟให้แรงสักหน่อยนะคะ เอ๊ะวันนี้คุณนงรักจะทานกรอบนอกนุ่มในหรือว่ากรอบสนิทดีเอ่ย
ก็คงจะต้องทาน
<laughs>
กรอบหน่อยนะคะ
ค่ะชอบกรอบนะคะ
ค่ะ
ทานกรอบๆแล้วเดี๋ยวเวลาไอไม่เป็นไรนะ <laughs> ช่วงนี้เห็นมีคนไอหลายคนค่ะอากาศก็จะเปลี่ยนนะคะบางทีเห็นเหมือนจะร้อนแล้วก็กลับมาหนาวอีกเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
แต่กลางคืนก็คือจะมีอากาศเย็นๆนะคะแต่กลางวันจะร้อนนะคะ
ค่ะ กับตอนเช้านะคะ
ค่ะ
กลางคืนค่ำๆหน่อยแล้วก็เช้ามืดนะคะยังจะมีความรู้สึกว่า ลมพัดเย็นๆ อย่างปลาทอดสมุนไพรของเรานี่ก็จะเป็นลักษณะของอาหารที่ทำง่ายๆนะคะไม่ค่อยยาก แล้วก็สามารถที่จะทำไว้ล่วงหน้าได้อย่าง พวกของที่ทอดนะคะอย่างกระเทียมอย่างหอมนะคะเราสามารถที่จะทอดไว้ก่อนที่จะ ทำได้ค่ะถ้ามีงานเลี้ยงนะคะเราจะต้องเตรียมงานไว้ล่วงหน้านะคะรายการอาหารปลาทอดสมุนไพรอันนี้นะคะก็จะทำได้ไวนะคะถ้าเราได้เตรียมไว้ล่วงหน้าสักวันหนึ่งนะคะทอดพวก หอมกระเทียมเอาไว้นะคะแล้วก็น้ำพริกเผาเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำไว้ได้ หรือว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วนี่นะคะเราไป ทานนอกสถานที่นะคะอาจจะไปทาน ที่บ้านเพื่อนเราก็สามารถที่จะไปคลุกที่นั่นได้ใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นจะต้อง
ค่ะ คือเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ
ทำให้เสร็จค่ะ แล้วก็ผัดน้ำราดเอาไว้นะคะพอไปถึงในงานเนี่ยเราก็นำมาคลุกแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ
ค่ะ
ปลาสีกุลนี่ราคาก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะเพราะว่าไม่มีก้างไม่มีหัวแล้วนะคะเป็นเฉพาะเนื้อล้วนๆนี่ประมาณโลนึงประมาณสัก90
ค่ะ
บาทได้ไหมคะตอนนี้
ค่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราน้ำมันเทก่อนนะคะจะได้
ค่ะ ค่ะเราจะได้เอากระทะมาผัดต่ออันนี้นะคะเป็นเนื้อปลาที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะก็จะมีสีทองสีเหลืองทองสวยเลยนะคะ
ใช้กระทะผัด
เนี่ยค่ะแล้วก็มีความกรอบนะคะแป้งก็จะติดเคลือบบางๆนะคะไม่หนาเกินไปนะคะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะก็จะมีความกรอบนี่ถ้ารับประทานเลยก็ได้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะอาจจะทานได้เลย ถ้าจะเป็นทานปลาทอดลักษณะนี้นะคะอาจจะโรยเกลือบนเนื้อปลาสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะ นำไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดนะคะก็จะได้รสชาติ <coughs> กรอบๆนะคะซึ่งเด็กเนี่ยมักจะชอบทานของกรอบๆนะคะ ทีนี้คุณนงรักก็จะผัดน้ำราดแล้วนะคะ
ค่ะก็เริ่มจากน้ำพริกเผานะคะ
ค่ะเมื่อกี้เราเทน้ำมันที่เราใช้
ออกหมดแล้วนะคะ
ออกหมดแล้วค่ะเราจะมีน้ำมันของน้ำพริกเผาอยู่นิดนึง
ใช้ช้อนนิดค่ะ
ค่ะเจอไหมอันนี้ค่ะ
ค่ะ
หาช้อนเขี่ยเก็บไว้อย่างดี <laughs> ใกล้จะปิดเทอมเก็บของ
ค่ะ ก็ใส่เลยนะคะน้ำตาลปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะกับน้ำปลานะคะ
เรียบร้อยเลย ค่ะ ในนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นะคะเราก็จะผัด ส่วนของ น้ำพริกเผานะคะแล้วก็น้ำตาลน้ำปลานะคะ ถ้าใครที่ชอบออกรสเปรี้ยวนิดนึงเราก็สามารถที่จะ ใส่น้ำส้มมะขามได้นิดนึงนะคะ
อันนี้เราทำน้อยๆเราไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะเดี๋ยวจะเหนียวนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะผัดพอหอมแล้วก็น้ำตาลละลายนะคะก็ใช้ได้แล้ว
แต่ว่าถ้าเคี่ยวถ้าเกิดว่ามันเหนียวไปเราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ
เราก็ เติมน้ำได้ใช่ไหมคะอันนี้เราเติมน้ำหน่อยดีกว่า
ดีนะคะ
ค่ะ
ช่วงรอนิดนึงให้มันเคี่ยวนิดหนึ่งนะคะ
เติมน้ำสักนิดหนึ่ง
จะได้เคี่ยวให้มันเข้าเนื้อหน่อยนะคะ
ค่ะ ถ้าลักษณะที่ว่าเราอยากจะไปคลุกที่อื่น หมายถึงเราทำเตรียมเอาไว้เวลาเราจะไป ที่บ้านเพื่อนหรือไป สถานที่อื่นนะคะที่เราจะเตรียมอาหารไป เราก็สามารถที่จะทอดปลาแล้วก็ใส่ถุงหรือว่าใส่ภาชนะที่ปิดสนิทให้ปลาเขากรอบต้องผึ่งให้เย็นก่อนนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เคี่ยวน้ำเนี่ยไปต่างหากนะคะเครื่องต่างๆเราก็ทอดเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะใส่ถุงมัดให้สนิทหรือว่าก็ใส่กล่องที่มีฝาปิดสนิทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะพอเราไปถึงที่งานเนี่ยนะคะเราก็นำมาคลุกรวมกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างอาจจะไปทำบุญที่วัดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราไม่อยากจะคลุกทิ้งเอาไว้นะคะเราก็ไปถึงที่วัดนะคะเราก็เอาน้ำที่เราเคี่ยวเนี่ยค่ะ คลุกกับเนื้อปลาแล้วก็โรยด้วยสมุนไพรนี่ใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะคลุกเลยนะ
ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ค่ะเวลาที่เราเคี่ยวน้ำพวกนี้นะคะเราอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าอาจจะทำให้ไหม้ได้นะคะ นี่ค่ะเราจะคลุกให้ทั่วนะคะ
ช่วงนี้ก็ใส่กระเทียมเจียวกับหอมเจียวบ้างนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะครูจะหยิบให้ นี่ค่ะกระเทียมเจียวนะคะเราก็จะโรยนะคะ
แล้วเก็บส่วนหนึ่งไว้แต่งด้วยนะคะ
ไว้แต่งหน้าข้างบนนิดนึงแล้วก็ให้ อยู่ในเนื้ออาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะปริมาณน้ำที่คลุกนะคะก็ให้ไม่ต้องมากเกินไปนะคะเพราะว่าถ้ามากเกินไปเนี่ยรสจะจัดแล้วก็ปลาไม่กรอบด้วยนะคะแต่เราต้อง
ใช่ค่ะ ปลาก็ไม่กรอบนะ
ปริมาณนี้ไม่ต้องมากแต่เราต้องปรุงรสให้เข้มข้นนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่รสชาติจะได้
ใช่ค่ะ
จัดจ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาทอดสมุนไพรของเรานะคะ
ค่ะ
ง่ายจังเลยนะคะทำอาหารวันนี้นะคะ
เพียงว่าถ้าเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมก็จะทำได้รวดเร็วนะคะไม่ช้าค่ะ
ค่ะ ถ้าเราจะไปคลุกนอกสถานที่เนี่ยนะคะหรือไปอย่างที่ครูบอกแบบนี้ค่ะไปทำบุญที่วัดเราอาจจะเตรียมไว้แต่ว่าน้ำนี่เราอย่าให้มันเหนียวเกินไปเพราะว่า
คลุกยาก
เวลาที่เย็นเนี่ยน้ำจะเหนียวกว่าแต่อยู่ในกระทะนี่ยังไม่ค่อยเหนียวใช่ไหมคะเพราะเขายังร้อนอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเราก็ต้องเคี่ยวให้พอดีด้วยแต่ว่าท่านผู้ชมจะรู้ได้ไงว่าพอดีก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมต้องทำใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วสังเกตดูนะคะ
แล้วก็สังเกตดู ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจัดใส่จานเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะจัดค่ะ
เอ๊ะทำไมวันนี้เราลืมเอาผักเอาดอกไม้มาจัด <laughs> สงสัยใกล้ปิดเทอมนะเลยลืมไปหมดเลยค่ะจัดไม่เป็นไรจัดวางถุงๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หยิบใช้ที่หยิบก็ได้นะหยิบทีละชิ้นมา ค่ะนั่นแหละคุณนงรักจัดดูไหมวันนี้ลองใช้จานสไตล์ญี่ปุ่นนะคะมีคนให้มา ผู้อุปถัมภ์รายการฝากมาใช้
เดี๋ยวท่านผู้อุปถัมภ์รายการจะว่าเสียใจไม่ใช้บ้างนะคะ
ค่ะ
จะสวยไหมคะเนี่ย
สวยแหมเป็น ทำนะคะไม่มีใครว่าแล้วค่ะทำถูกหมดนะคะไม่ผิด เป็นนักเรียนนะคะเขาว่าผิดเป็นครูใช่ไหม หรือครูเป็นคนทำผิด <laughs> นักเรียนไม่เกี่ยว <laughs> ทำเลยค่ะไม่เป็นไร เราจัดของเรานี่แหละใครว่าไม่สวยแต่เราว่าสวยนะคะ
ใช้ได้
ค่ะ
จะเป็นลักษณะเนื้อปลาแห้งๆนะคะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานอาหารที่เปียกๆแฉะๆนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับ คนที่ชอบรับประทานอาหารแห้งๆกรอบๆนะคะแล้วก็มีรสชาติมีความหอมของส่วนของน้ำพริกเผานะคะของสมุนไพรต่างๆที่ เราใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะจะเป็นพวกหอมกระเทียมนะคะหรือบางคนอาจจะใช้ตะไคร้ทอดกรอบก็ได้นี่แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้อะไรเพิ่มแต่ถ้าเป็นตะไคร้ทอดกรอบเนี่ยก็ไม่ควรใส่มากเกินไปนะคะเพราะว่าตะไคร้จะค่อนข้างแข็งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่แต่งหน้าเลยคะ
แต่งหน้าทาปากสักหน่อยนะคะ
คุณนงรักยังแต่งหน้าเลยแล้วอาหารจะไม่แต่งได้ยังไงนะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ยังแต่งหน้าสวยเลยนะ
อันนี้มีอาร์ติสส่วนตัวมาให้นะคะ
แล้วค่ะมาเป็นที่อิจฉาครูมากเลยค่ะ นี่เอาพริกวางหน่อยนึง
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมปลาทอดสมุนไพรดีกว่าว่าวันนี้นะคะเราใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยนะคะเป็นขั้นตอนอะไรบ้างนะคะเริ่มจากการที่เราเตรียมน้ำพริกเผาก่อนสำหรับคนที่ขยันนะคะที่ชอบทำน้ำพริกเผา
ค่ะ อยากได้